เทศคนละผู้ละเทียดอก อาเทศยังเอายังเอาใจ อันนี้ มันบ่ถึงถึงอยู่ดีเนาะ หนึ่งสองสามเออจะเสกกันเนี่ยเนาะ อ่ะ ได้แล้วบัดเนี่ย อาตมาภาพทั้งสองรูป จะได้ช่วยกันอัญเชิญเอามหาเวสสันดรชาดก มาแสดงแก่ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย หมายมี ชาววัดชนะสงคราม ญาติโยมชาวกรุงเทพ เป็นต้นโดยวันนี้ อาตมาภาพทั้งสองรูปนี้จะ นำมหาเวสสันดรชาดกมาแสดง โดยบรรยายไปบ้างแล้วก็ แหล่เสียงอีสาน บรรยายยาวๆไปบ้างตามสมควรแก่เวลาโดยจะช่วยกันบรรยาย ไปคนละ วรรคคนละตอนคนละกัน กันใดที่สมควรจะแหล่ก็จะแหล่ ตอนใดที่ สมควรจะบรรยายให้ฟัง พอเข้าใจก็จะบรรยายกันไป วันนี้ทางคณะสิบสี่โดยท่านพระอาจารย์มหาใจ พร้อม ศิษยานุศิษย์ทั้งหลายตลอดคณะสงฆ์ ได้ พร้อมใจกันจัด บุญญพิธีขึ้น เราทั้งหลายเรียกว่าบุญ พระมหาชาติ บุญมหาชาติหรือบุญพระเวท เรียกตามภาษาอีสานว่าบุญพระเวท เรียกรวมๆกันว่ามหาชาติ ซึ่งแปลว่าชาติใหญ่ๆ เพราะพระพุทธเจ้า ได้เสวยชาติเป็นพระเวสสันดร ถือว่าเป็นชาติใหญ่ชาติหนึ่งในสิบชาติ การทำบุญมหาชาตินี้ ถือว่าเป็นการ รักษาประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษของเราทั้งหลายได้พาทำมาเป็นเวลาช้านานแล้ว เรียกว่าทำตามฮีต หรือภาษากลางว่าจารีต บ้านเฮาเอิ้นฮีต ฮีตนั้นมีอยู่สิบสองฮีต คือสิบสองเดือนเป็นวิธีทำบุญ แต่ละเดือนที่บรรพบุรุษของพวกเรา ซึ่งท่านเป็นผู้ฉลาดพาลูกพาหลานทำบุญใหญ่เดือนละครั้ง ในแต่ละเดือนนั้นก็มีชื่อเรียก เดือนอ้ายเนี่ย มีชื่อว่าบุญคูณลาน บุญเดือนยี่ก็คือบุญเข้ากรรม หมายถึงพระสงฆ์เข้าปริวาสกรรม เดือนสามเอาบุญเข้าจี เดือนสี่เอาบุญพระเวท เดือนห้าเอาบุญทุดสงกรานต์หรือบุญเน่า เดือนหก บุญบั้งไฟ เดือนเจ็ด บุญแหกหน้า เดือนแปดบุญเข้าพรรษา เดือนเก้าเข้าประดับดิน เดือนสิบบุญเข้าสาก เดือนสิบเอ็ดบุญออกพรรษา และเดือนสิบสองนี่บุญกฐิน เครื่องเดือน ผู้เฒ่าโบราณเพิ่นเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา จึงสอนให้คนทำดี ให้ทาน รักษาศีลเจริญภาวนา ลูกเต้าเล่าหลานที่ทำคุณงามความดีได้ในเบื้องต้นต้องรู้จักการเสียสละ พระเวสสันดรเป็นตัวอย่างแห่งการเสียสละ เพิ่นจึงพาเอาบุญพระเวทให้ลูกให้หลานได้รู้จักว่าพระเวสสันดรเพิ่นเสียสละจังใด พระพุทธเจ้าของเฮานั้น ก่อนที่พระองค์จะมาตรัสรู้พระองค์เสวยชาติมานับไม่ถ้วน กล่าวกันว่าเป็นหมื่นเป็นแสนชาติเลยทีเดียว แต่ว่าชาติใหญ่ๆนั้นมีอยู่เพียงสิบชาติดังที่เราทั้งหลายรู้กันอยู่ สิบชาตินั้นก็มีชาติเป็นพระเตมีเป็นพระชนกพระสุวรรณสามพระเนมิราชพระมโหสถ พระภูริทัตพระจันทกุมารพระนารอดหรือนารทะ พระวิทูลบัณฑิตและพระเวสสันดร พระเวสสันดรนี้เป็นชาติสุดท้าย มาบำเพ็ญทานบารมีให้เต็มเปี่ยมสุดยอด ที่จริงไม่ใช่บำเพ็ญแต่ทานบารมีดอก บารมีอื่นๆ ทั้งสิบบารมีนับมาตั้งแต่ทานบารมีศีลบารมีเนกขมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขาบารมี พระองค์ก็ทรง บำเพ็ญมา พร้อมกันทั้งสิบบารมี ในทั้งสิบชาตินั่นแหละ แต่ว่าในแต่ละชาตินั้นมีหนักไปทางใดทางหนึ่งอยู่ บางชาติก็หนักไปทางเมตตา บางชาติก็หนักไปทางศีล บางชาติก็หนักไปทาง ความเพียร ชาติเป็นพระเวสสันดรนี่หนักมาในทางทาน ทานจริงๆจังๆก็ในชาติเป็นพระเวสสันดรนี่แหละ บ้านเฮาเอิ้นท่านอีหลีอีหลอ ท่านหอดลูก ท่านหอดเมีย ท่านหอดชีวิตเจ้าของ อืม ประกาศท่านชีวิตไปแล้ว ในกันที่สองเพิ่น ประกาศท่านชีวิตว่าผู้ใด มีอวัยวะบกพร่องพิการมาเถิดมาขอจากเรา เราจะเชือดเนื้อเถือหนังให้เป็นทาน เราจะควักพระเนตร เอ่อ ออกทำทาน เราจะควักดวงหทัยออกทำทาน หรือแม้มีผู้ใดจะให้เราไปเป็นคนรับใช้ เราก็จะไปรับใช้ท่านผู้นั้นด้วยความยินดี ประกาศ แบบนี้เรียกว่าประกาศทานชีวิต นี่ญาติโยมทั้งหลายแม้ว่าพวกเราจะ ไม่เกิดบนกองเงินกองทองเหมือนพระเวสสันดรพระองค์นั้นก็จริง แต่ว่าพวกเราทั้งหลายก็ เกิด มาท่ามกลางสัจธรรมคำสั่งสอนที่เป็นจริงที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงวางเอาไว้ให้แล้ว พวกเราทั้งหลายก็ได้กระทำบำเพ็ญตามพระองค์ไม่ได้ขาด บารมีอะไรต่างๆที่พระองค์ทรงบำเพ็ญมา พวกเราก็คอยบำเพ็ญมาเรื่อยๆอย่างนั้นแหละ อย่างที่พวกเราทำมา ก็ขอทุกท่านอย่า ท้อถอย อย่าได้เหนื่อยหน่ายในการสร้างบารมี สร้างไปเถิดทีละเล็กทีละน้อย เออ บารมีของเราทั้งหลายก็จะเต็มได้ เหมือนเราเอาภาชนะสำหรับรองน้ำ ไปวางไว้ณกลางแจ้ง เมื่อฝนตกลงมาแต่ละหยาดแต่ละหยาด ภาชนะนั้นย่อมเต็มด้วยน้ำฉันใด กุศลและบารมีซึ่งเราทั้งหลายกระทำบำเพ็ญเป็นประจำอยู่ ก็จะเต็มแก่พวกเราได้ฉะนั้น อาตมาภาพใคร่ขออนุโมทนาสาธุในส่วนบุญส่วนกุศลของท่านพระอาจารย์มหาใจ ตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ เพื่อนสาธมิกทั้งหลายตลอดญาติโยมทั้งปวงที่ได้ร่วมกัน กระทำบำเพ็ญในคราวนี้ก็ขอให้สำเร็จความปรารถนาที่ได้ตั้งเอาไว้นั้นเถิดแม้ว่าจะเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติก็ดีสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุอิทังพลังขอความปรารถนาอันนั้นจงเป็นผลสำเร็จสำเร็จแก่ท่านทั้งหลายทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ